กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุปูสุคนเนาะพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยาม แลงเนาะตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองโมงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังเฮ็ดหลังคาห้องน้ำพี่น้อง
มาเบิ่งดูตายนี่ที่สองฟุตนี่ได้ทำนี่ ถ้าจะเอาเจ็ดแปดฟุตนี่ที่กระเทินเลยนี่
ตอนนี้ก็กำลังแทกแผ่นมุงเนาะ
ถอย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 นะถอย
แทกแผ่นมุงแทกสังกะสีพี่น้องเอ้ย จะได้ไปซื้อสังกะสีมาใส่เนาะ
เอา
แทกแผ่นมุงแล้วแล้วก็สิใส่ข้าวใส่หยังให้มันแล้วเรียบร้อยเนาะ แล้วก็สิได้ อัน มุง พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ยังเทคานเทหยังก็แล้วเรียบร้อยเนาะ
ตัวนั้นวิทย์เลยละวะ
ไปเบิ่ง กันพี่น้องเอ้ย
วิทย์แล้วแพะ ตัวนั้นลงเด้อครับ
ตัวนี้อันอันไม้ซียัวนี่เขาก็สิเอาตัวเป็นตัวเก่ามันใส่เลยพี่น้องเอ้ย
ตัวไม้ ขาวตัวนั้นเอาลงไปใส่
พอไม้มันยังได้ยังดียังมัน ใส่ได้เนาะพี่น้องยังได้ยังดีอยู่พี่น้องเอ้ย
ตอกตะปูใช่ไหม
ก็เลยว่าสิเอาตัวเก่ามันใส่เนาะ อืมอันนี้ครับเป็นแป้นแบบแป้นยางที่เทคานเทหยังเนาะ
ตอกตะปูแล้วเอาขาว ทางไปข้างหน้าเอา มันยาว
นี่พี่น้อง ไม้ตัวนี้ก็เป็นไม้ซียัวแล้วก็สิใส่ไม้ขาวไม้หยังเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเทคานแล้วก็ใส่ได้เลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันนี้ก็ใช้แป้นแบบเนาะ พอคานก็เต็มแบบพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ตีหัก
ถือว่า สำเร็จงานก่องานหยังแล้วก็เทคานพร้อมพี่น้องเอ้ยน้องสันติ
สบายดีปะลุง
กำลัง
ไปถามอื่นบ่ได้ได้ไปถอกขาด
วัด อันน่ะพี่น้องเอ้ย
พอวางวางไปน้ำหรือได้มืออื่นมาพิติตอกแล้วก็ตีใจ
วัดอันอันน่ะ แล้วก็มื้ออื่นเช้าก็คือสิเป็น อันได้มุงเนาะ ถ้าแม่เพิ่นก็มาเบิ่งนำ
ได้ได้แจก
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
มาถ่าเพิ่นอาเพิ่นใช้เวียกพี่น้องเอ้ย
พ่อแม่เพิ่นก็มาเบิ่งนำพี่น้องเอ้ยน้องบิวก็เอา
สบายดีปะลุง
อัน เหล็กตะปูกับค้อนตีไปทางนั้นพี่น้อง
เอาไปใหายสติต่อออกไม้แม่นพี่น้องเอ้ยไม้
พอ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 
ไม้ข้าวไม้สียัวเนาะ
นะ ตอก
โอ้น้องแพรมันก็ขึ้นไปจับไม้จับหยังใส่พี่น้องเอ้ย
ต่ออีกเด้อเบื้องนั่นเลยเอาไม้ตัวนี้ขึ้นไปเบิ่ง
ตอนนี้ก็ กำลังใส่ไม้ใส่หยัง ส่วนแผ่นมุงตัวที่เราสั่งมามุงเฮือนครัวนี่ก็ เพิ่นยังบ่ทันมาส่งพี่น้องเอ้ยสั่งแต่เช้าพู้นเนาะ
วางวางมันพูดออกไปเลย
แต่ว่ายังบ่เห็นมาส่งอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปแกะเอาใส่
จั่งใดก็ได้รอพี่น้องเอ้ย
เอาไม้ใส่ตัวนะ
อดใจรอสักครู่คือว่าแหละพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่น
ตามหัวตามหัว
ว่าสิได้มาส่งอยู่พี่น้องเอ้ย
ใส่สี่นะหรือใส่สามนะฮะ
เพราะว่าเราสั่งทั้งอันนั้น
สี่เลย
เราสั่งทั้ง
สี่ ยังตัวหนึ่งเนาะ
อัน
เล่นตัวเฮาหยอกไป
โอ้เอาลงไปผม ลงไปให้
เราสั่งเพิ่นว่าเพิ่นว่าได้อยู่ดอกเพิ่นว่า
ได้ก็
ตอนแลงสิไปส่งให้เพิ่นว่าแต่ยังบ่ทันเห็นเนาะ
เออขังไว้ผู้ก่อนเจ้า
คันแม่นบ่เห็นมื้อนี้ก็คือสิเป็นมื้ออื่นพู้นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็บ่ว่าพี่น้องเอ้ยเราก็
เออเอาทางตัดไปทางนั้นเนาะ
อัน รอท่าคือว่าแหละพี่น้องว่าอันนี้เราสั่งจากบ้านเราเองเนาะ ว่ามีโรงงานเพิ่นมาตั้งอยู่ในบ้านเรานี่แหละพี่น้องเอ้ยเราก็เลยว่า สั่งอยู่นี่เลยเนาะ หนึ่งมาก็มันใกล้ สะดวกสบายก็อีกอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้จะเพิ่นก็บ่ได้เก็บค่าใช้จ่ายเพิ่นก็บ่ได้เก็บค่าส่งเนาะ อันคือเราสั่งมาแต่ ทางหลักสามสิบห้าเพิ่นก็ให้ เราเสียค่าใช้จ่ายเสียค่าส่งพี่น้องเอ้ย มีค่าส่งเพิ่มอีกเราก็ได้ใช้จ่ายไปอีกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ สั่งเอาแถวบ้านเรานี่แหละเนาะคันว่าช้าแหน่ก็ รอพี่น้องเอ้ย เพราะว่า คันเราอันนั้นก็ สั่งเพิ่นอยู่พู้นก็ได้อยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าเราก็ต้องได้เสีย ค่าส่งเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ย ระยะทางก็บ่ไกลปานใดดอกประมาณอ่า ยี่สิบกิโลเมตรพี่น้องแต่ว่า เพิ่นไล่หกร้อยบาทพู้นเดะพี่น้องเอ้ย ค่าส่งเพราะว่าเราเคยสั่งมาก่อนแล้วเนาะ เราเคยสั่งทางหลังหั้นแหละพี่น้องมีค่าส่งเพิ่นว่า แต่ก็เลยเราก็เลยสั่งอยู่แถวบ้านเราเพราะว่าทางบ้านเรามันก็มีโรงงานอยู่เนาะ ตอนนี้กำลัง ใส่ข้าวใส่หยังเนาะ
บัดนี้ก็ มาตอกโครงราคาปะลุงเอ้ย อืม
พูดว่าบ้าน
กำลังสิตอก
สบายดีพี่น้องสวัสดีเพื่อนทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ กำลังสิตอกโครงหลังคาพี่น้อง
ตอนนี้กำลังตอกปะลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้องพ่อกันสิเก่าเสยเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
กำลังใส่ราคาห้องน้ำอยู่กำลังย้ายข่าว
น้ำลงไปเปียกแล้ว
ย้อนลงมาอีกไปยัง
กำลังใส่
ย้อนลงมาย้อนลงมาย้อนลงมาก็ได้ย้อนลงมาเอออยู่แข้งอยู่ตัวนั้นแล้ว เพราะว่าอยากให้มันมันเออกินกันกับอันวางมันนะนะวางมันห่างเกินหมู่มันตัวกันทาง เออหาสูตรมาสามารถได้ด้วยนะ อะไรอยู่
เดี๋ยวเอาสิบหก เอากันดูแท่งนี่เด้อ
เก้าสิบหกแข้งหลุมบ่
บอก
แข้งเทิง
แปดก็ได้ บอบอเอาเกาะเลย
กำลังซอยกันแทกปะลุงเอ้ย ซอยกันแทกจัดเขา
อืม เอาตอกให้แน่ เก้าสิบหกแข้งหลุมตัวนี้ที่
นะ
แข้งหลุมต้น
บอ นี่ทักบ่า
แข้งแข้งแข้งตัวนี้ เออ
ก็ขึ้นมาถ่ายโครงหลังคาโตเห็ดแล้วปะลุงเอ้ย
เจ้าดำ ไปออกมาดูบิว มาหนึ่ง คือครับ
แข้งด้วยตัวนี้จะไร ต่อแล้ว
ออกแล้ว
เออเออ จังบละ
กำลังใส่ปะลุงเอ้ย
แง่มึงเมฆ
แดดแห้งอีหลีพี่น้องไอ้ตอนแลงกะ
เมฆก่อโต้นี่ชมบรรยากาศสุขใสฝนตกอยู่เลยแหละ ร้อยสาม
เออ
เอาเลย
กำลังแทกนี่
เออ รอมุงได้ ต้นมุงมาเลยมาตัดแล้วก็ขับตั้งสีอันนั้นม้วนหรือว่าขับตอกกิ๊กตอกกิ๊กตอกกิ๊กไปเลยตัวนี้สอดเข้าไปมุงลงมาเลยจบ
กำลังตอก ตอกใกล้สิแล้วแหละปะลุงเอ้ย
บอกเป็นหยังตัวนี้เอาใส่ไปใส่ขาวโลด สิ่งเงื้อกันเลยต้องสอนเข้า
นี่ ตอกใส่สองดอกเพื่อไว้ปะลุง
ไอ้เราก็ตีน้อยต่อก็ทิพย์เนี่ยนะมังกันยาดอก
แม่แม่ลิงเห็ดแม่ทั้งลุงเห็ดแม่เลี้ยง
ตอกตอกตอกกะติใหญ่ตอกแห้งแล้วมันเข่าทันได้
นะ มันบ่อยากได้ครับมันเป็นเหลี่ยมเนาะ เอาเนี่ยทั้งลุงมา ตัวน่ะเล็กให้มันต้านก่อนเอาตัวน่ะเล็ก
อย่าพาถบมันให้มันแข็งซะก่อน ตอกแต่กันนะไว้
เอาไปเห็นเลย
ลงไปตอกทางลมนี่
ตัวนี้มันบ่มีตัวข้าม
เนี่ย
กำลังตอกปะลุง
มันค้ำก็ได้ มันบ่มีตัวค้ำมัน
วันนี้ก็ เรียบร้อยปะลุงเอ้ย ตอกแล้วเป็นที่เรียบร้อยบัด
เดี๋ยวอยากมันอ่อน มันจะใช้ตัวคาน ตัวคานเล็ก ได้แล้วสั่ง ทีม เนาะ แม่ บ่อ่อน
ว่าว่าถ้าใส่ สำหรับหลังคาก็คือว่าแล้วสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะตอก แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ไม้ขาวไม้ยางใส่เรียบร้อยเลยเนาะ
พร้อมกันเลยกับตัวนี้เรียบร้อยพร้อมกันเลย
ก็คือว่าแล้วที่เรียบร้อยที่เหลือก็รอแต่แผ่นมุ้งพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เอาเด้อเอาน่ะขนออกเด้อดิ้งมันนี่
อันนี้ก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยเลยสำหรับมันหลังคาเนาะ
ไม่มีอยู่ตัวนั้นขนออกขาว ยังไปลากสิ อาบน้ำลงไปน้ำ
เฮากับ ที่เหลือก็รอแต่แผ่นมุ้งมาพี่น้องเอ้ยแผ่นมุ้งมาแล้วก็สิได้มุ้งเนาะ
แมนแมนแมน สำหรับโครงหลังคานี่ที่ว่าเรียบร้อยเป็นที่เป็นทางเรียบร้อยแล้ว
ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยหลังคานี่
เราใส่แผ่นมุ้งมาแล้วก็ ใส่ปัดซ้ายแล้วก็มุ้งใส่ปัดลมตีนแล้วก็ใส่ปัดซ้ายข้างแล้วก็มุ้งไปเลยเลย
จะหน่อยเฮาก็สิไปนำเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปถามเพิ่นอีกก่อนว่าแนวใดแนวใดเนาะ
ก็ว่าแล้ว ทำก็ได้ ยังจะขายของเขาเลย
อัน ไปถามเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปเช็ครายละเอียดเบิ่งนะเพิ่นก่อน
แม่น ว่าเป็นแนวใดแนวใดเนาะ
เออ
สำหรับอันคลิปนี้ก็เฮาสิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายทำคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายที่ได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ
สบายดีปะลุง
สำหรับโครงหลังคาก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นนี่คือสิได้มุ้งเรียบร้อยแล้วพี่น้องฝนตกก็บ่ยากแล้วมื้ออื่นนี่ถือว่าแห้งแล้ว
ลาไปก่อนเนาะ